กันแดดตัวนี้นอกจากจะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องบำรุงยังเป็น after sun สวยทันทีหลังทาชายผู้หญิงใช้ได้หมดไม่ทำให้หน้าวอกไม่ทำให้หน้าลอยทำให้หน้าเราดูเป็นธรรมชาติทาแป้งตกล่องรูขุมขนกว้างรูขุมขนใหญ่ทากันแดดของเราได้ไหมต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่เรียบเนียนรูขุมขนกว้างรูขุมขนใหญ่หรือทาแป้งแล้วมันตกล่องใครก็ตามที่มีปัญหาผิวพวกนี้คือพื้นฐานผิวเขามีความแห้งมีความมันตัวกันแดดตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเลยคือไม่ได้เป็นแค่ตัวปกป้องแสงแดดอย่างเดียวมันเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวเราให้มีความอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นด้วยและตัวนี้เป็นตัวที่ใครก็ตามที่เคยทาอะไรแล้วตกล่องต้องลองกันแดดตัวนี้กันแดดตัวนี้เป็นตัวช่วยทำให้ผิวเรา smooth หลังทาทันทีเราจะเห็นเลยว่ารูขุมขนเราจะดูกริบขึ้นเรียบเนียนขึ้นใครที่มีปัญหาผิวตามคอมเมนต์นี้เหมาะมากๆกับกันแดดตัวนี้นอกจากจะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องเป็นตัวที่ช่วยบำรุงยังเป็น after sun สวยทันทีหลังทาชายผู้หญิงใช้ได้หมดไม่ทำให้หน้าวอกไม่ทำให้หน้าลอยทำให้หน้าเราดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดใครที่อยากได้กันแดดที่มีประสิทธิภาพแบบวัดค่าได้โปรโมชั่นสี่แถมหนึ่งเนี่ยตกสองร้อยนิดๆเองคุ้มมากๆกดเลย